สวัสดีผมมีนะครับ Mitsubishi MIRAGE นะครับปี 2014 นะครับเครื่องยนต์ 1.2 นะครับ Eco Car สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ keyless พร้อมเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะนะครับด้านหน้าเห็นไหมคันนี้นะครับนะฮะนะครับเปลี่ยนกระโปรงหน้าใหม่นะครับไฟตัดหมอกพร้อมเลยนะครับเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยแม็กขอบ15นะครับสวยๆเดิมๆนะครับนะฮะยางใหม่ๆแม็กซีดนะครับพร้อมใช้เลยนะครับเห็นไหมสวยๆนะครับดู tail ring นะฮะนะครับมี ducktail ให้ด้วยนะครับแม็กขอบ15เดิมๆแบบนี้นะครับใช้น้ำมัน E10 ได้นะครับแก๊สโซฮอล์ได้แน่นอนนะครับคันนี้ นะฮะสวยเดิมๆนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับสวยๆพรีเมียมเลยนะครับเดิมๆนะฮะเห็นไหมนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.2 Eco Car นะครับแจ่มๆนะฮะ ภายในครับพวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อม push start นะครับปุ่มสตาร์ทแน่นอนนะครับคันนี้ไมล์น้อยๆเลยนะครับนะฮะสวยๆเลยนะครับเห็นไหมเกียร์ออโต้นะครับระบบอากาศนะครับชัดเจนนะพี่ นะครับสวยๆเดิมๆนะครับแล้วเบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับดูนะฮะตัวจริงสวยกว่านี้ครับแอร์แบ็กพร้อมนะครับกระจกมองข้างนะครับไฟฟ้าทั้งคัน center lock พร้อมนะครับดูด้านหลังได้เลยพี่นะครับด้านหลังก็ feel เดียวกันเลยนะครับบอกได้เลยว่านั่งได้5คนเลยนะครับคันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้านะครับไม่เก็บความร้อนนะครับดูนะฮะตรงที่พักเท้าไม่มีรอยหรือว่าฝุ่นนะครับความสะอาดนี่ต้องมาก่อนนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนครับคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับผมขอ เปิดราคาให้เลยนะครับเพียง 169,000 เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละ 3,000 กว่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคำนวณให้แน่นอนนะฮะคันนี้สวยๆพรีเมียมแบบนี้นะครับฟรีดาวน์ให้เลยนะครับปี 2014 นะครับพร้อมใช้นะครับรถเดิมๆ standard นะครับคันนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยครับที่ SISC 558 นะครับช่องทางการติดต่อมีให้อยู่แล้วนะครับนะฮะเราจะ อัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับรถใหม่ๆมาให้พี่ท่านได้ชมกัน ทุกวันเลยนะฮะนะครับฝากพี่ๆกดติดตามกันด้วยนะครับรถบ้านสมชายนะครับรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับนะฮะการันตีนะครับราคาดีต้องรถบ้านสมชายนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับฝากกดติดตามด้วย นะครับนะฮะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับนะฮะสวัสดีครับ